ท่านผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูงานบุญใหญ่หล่อพระเททองหล่อพระประจำอุโบสถนะฮะงานนี้จัดใหญ่อิ่มบุญกันทั่วหน้าที่วัดท้ายน้ำหรือว่าวัดเก่าหลวงพ่อเงินที่จังหวัดพิจิตรนะครับช่วงนี้ไปดูสกู๊ปที่วัดท้ายน้ำก่อนครับ
เช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะ อิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญเททองหล่อพระประจำอุโบสถ3สมัย พระเชียงแสน พระอู่ทอง พระสุโขทัยและหลวงพ่อโสธรเพื่อได้นำไปประดิษฐานณอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
วันนี้ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ให้ความอนุเคราะห์ในการเป็นเจ้าภาพหล่อพระประธานประจำอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเรามีท่านเป็นประธานมาเป็นเจ้าภาพพระประจำอุโบสถวันนี้ก็ได้ทำการหล่อหลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์หลวงพ่อเชียงแสนหนึ่งองค์หลวงพ่อสุโขทัยหนึ่งองค์และหลวงพ่ออู่ทองอีกหนึ่งองค์ก็มีคณะศรัทธาทั่วสารทิศมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการเททองในวันนี้เพื่อจะได้นำไปประจำอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราในขณะนี้กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ก็เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการบูรณะอุโบสถอีกประการหนึ่งขณะนี้อุโบสถของเราที่เราได้ริเริ่มดำเนินการกันมาถึงปัจจุบันนี้เพื่อให้ญาติโยมนั้นมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพเสาบ้างเป็นเจ้าภาพหน้าต่างบ้างเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าใบลากาบ้างและขณะนี้ทางคณะช่างก็ได้ดำเนินการเทพื้นเทเสาเทฝ้าเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็กำลังดำเนินการทำหลังคาทำช่อฟ้าก็ใกล้จะสมบูรณ์เพราะว่าที่ญาติโยมได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์มาทางวัดของเราก็ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ในการที่เราจะได้สร้างอุโบสถของเราให้สำเร็จลุล่วงไปก็คาดการว่าต่อไปในอนาคตก็จะได้มุงเป็นหลังคาแล้วก็ยกช่อฟ้าให้แล้วเสร็จสืบต่อไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในการบูรณะอุโบสถของเราเพื่อให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยศรัทธาของพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพมากมั่งน้อยมั่งก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการบูรณะอุโบสถของเราให้สำเร็จลุล่วงไปก็ขอแรงศรัทธาจากพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายทั่วไปได้มาร่วมในการบูรณะอุโบสถของเราให้แล้วเสร็จสืบต่อไปก็ขอเจริญพร
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปี วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำแล้วก็เป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาร่วมๆกันหลายๆฝ่าย อุโบสถของเราถึงจะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดี ทุนทรัพย์ที่พ่อแม่พี่น้องได้โอนเข้าบัญชีบูรณะอุโบสถ เราจะเอาไว้บูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำหลังใหม่ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพื่อที่ว่าอุโบสถของเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ และไว้เป็นที่อุปสมบทของลูกหลานสืบเนื่องต่อไปค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบุญนะคะ เราก็จะมีวัตถุมงคลของวัดท้ายน้ำส่งกลับคืนไปให้ท่าน ไว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราก็จะเอาเงินตรงเนี้ยไปสมทบทุนบูรณะอุโบสถให้เสร็จสมบูรณ์เช่นกันค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ การให้และการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือจำนวนน้อย นับว่าเป็นการสั่งสมบุญอันบริสุทธิ์ และก่อให้เกิดเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ สุขทั้งผู้ให้และสุขทั้งผู้รับ สอบถามรายละเอียดวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0871952914 0817853915 ค่ะ